เอาให้ถามได้ว่าหยังก่อน
มาเที่ยวเล่น
มาเที่ยวเรียนได้ยินว่าหลานสาวตะกี้มาออดิชั่น
อันเอาเอาหลานสาวมาฝากไว้นี่
สิได้มาอยู่นำบ่ ครับ
อ่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็รับแล้ว
ครับครับ
อืม แม่เพิ่นก็รับแล้ว
ทั้งสองบ่
ทั้งสอง
โอเคแล้วบาดนี้
แต่ว่าโทรไปถามว่าเป็นหยังคือบ่ได้มาว่าขอเรียนก่อนว่าซั่น
ครับ อ๋อยังติดเรียนอยู่
เออ ยังติดเรียน
ครับไอ้
ติดเรียน คันสิออกก็เสียดายก็เลยว่าสิเรียนอาวุธเอาหยังให้มันนั่นซะก่อนว่าซั่น
ครับครับ ครับครับ แต่ว่ามาแน่นอน
มามามา
มาแน่นอนน้อยเนาะ
เรียนจบแล้วจั่งสิให้มาอีก
ครับ
ก็เลยว่า อ้าว บ่เป็นหยัง คัน คัน คันใจมุ่งมั่นอยากจะเรียนก็เรียนตั้งใจเรียน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ ก็บ่ได้ว่า เพราะการเรียนการศึกษานี่ก็
ครับผม
มันก็เกี่ยวกับอนาคตตัวเอง
ครับ
คือกันนั่นล่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมาออดิชั่น
ครับ
ครับ <laughs> โอ้รถบัสแน่นอน
เอาไปเบิ่งติล่ะน่ะ จอดอยู่
เพราะว่าตอนนั้นมาออดิชั่นทั้งสองหลานสาวเพิ่นพี่น้องเลยถามหา
อืม
ก็เลยว่ามาอยู่สิมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปนี่ก็สิฮู้เพราะว่าไอ้คำหมอดเราเข้ามาแล้วมื้อนี้มามา
สิมาอยู่แต่ว่าอาจจะบ่แม่นปีนี้อาจจะแม่นปีหน้าปีฮื้อก็ว่าไปเพราะแกติดเรียนอยู่
ครับยังค่าเรียนอยู่ ครับ จ้าจ้าเรียนเรียนจบจังว่ากันเอ้าขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับ
ครับเอาหาปากบอลเล่นในมื้อนี้เฮามีแต่ยูทูบเบอร์เจ้าเต็มอยู่นี่
โปรโมตช่วยกัน
ครับ
อันนั้นไปตัวงานมื้อนี้เล่นอยู่ไสอยู่ไสมันก็
แม่น
แฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นก็รู้จักนำอันนี้ล่ะซุมื้อนี้ซุมื้อนี้ช่องช่องทีวีน่ะว่าอยู่บ้านบ่บ่มีทีวีเด้บ่เบิ่งจักเทื่อ
ครับ บ่ใส่บ่ใส่เล่นบ่
มันอยู่ในนี่หมดแล้วแหม
ครับ
จักสิเฮ็ดจั่งใด
เศร้าเบิ่งบ่ล่ะซุมื้อโทรทัศน์เศร้าเบิ่งแล้ว
ผมก็บ่เบิ่งบ่บ่เบิ่งเลยทีวีหลายสิบปีแล้ว
อืม
ใส่โทรศัพท์ก็แล้วเลย
เพราะว่า YouTube มันแทน ที วี ไปแล้วทุกวันนี้ป้าทีมงานยูทูบเบอร์ไว้
เอา บ่เอาน้ำมาสู่อ่าพ่อมอดนี่ล่ะไปล่ะ
ขอน้ำเย็น
โอ้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวไปหากินเองก็ได้ดอก
น้ำ
ขอน้ำ <laughs> โอ้ยก็ส่งน้อยใจได้ก่อน
ไอ้อยู่ไสเอาน้ำ
ฮะ
ก็ส่งน้อยใจ
ตู้เย็นมา
เอาน้ำเย็นๆจะขวดนะคะ
เออ
สิ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามทีมงาน
มาผู้เดียวติ
อันอันนี้อันนี้ลุยเด้เนาะ
ไอ้น้อง ครับหลอย
เอาลอยเอา
โอ้ย
อยู่โดนลายจนลุยไปละ
อัน โอ้ยหลุยมาแล้ว
อยู่จนอยู่จนลอยจนลุยไป
จนหลุยมาแล้ว
ครับ
มาคนเดียวมาคนเดียว
ครับไอ้ครับอ่าโอเค
จอดรถจอดรถเชียงไว้นู่นแหละ
เดี๋ยวน้อย โอ้
คอยคอยว่ามันคน
เว้ย บ่ได้มามัน
ว่ามันคนมาส่งของซะได้ว่างั้นอืม
วางมาวางปีที่แล้วเนาะแม่นบ่พาหลานสาวมาเนาะ
แม่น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 
อ่าโอเคพี่น้องคลิป
เขา
เข้าไปทาง
นี้จวด
โทรไปถามแล้วว่า
ใดซุมื้อ
ตดอีตดอีตดมาบีอีตดว้ายโฮตมาบ่เนี่ยบู๊ย
มาแต่โรงพยาบาล
น้องตดไปไหนมา
มาแต่โรงพยาบาลค่ะ
มาช้ากว่าเพื่อนเลยวันนี้เขาซ้อมกันไปรอบหนึ่งแล้ว
มันเป็นสองรอบป่ะพ่อ
น้อง สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
น้องตดเพิ่งมาถึง
มาถึงฉากสุดท้ายพอดี
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไปครับน้องเนยบ่ถ่ายคลิปเอาไว้ลงให้พี่น้องเบิ่งอืมพ่อใหญ่แหลมมากมันพ่อใหญ่แหลมมากหลายว่าซั่นเออพ่อใหญ่แหลมมักจังซี่ล่ะว่าซั่นว่านะเออไม่หยังล่ะ
อันนี้ไลฟ์สดบ่ อย่าบอกถึงเราเด้อเมียเราสิเลิกกับเราแล้วเด้
ลูกสาวหลาลูกสาวหลาอีกผู้หนึ่งค่ะน้องเนยนะครับเอื้อนเพิ่นอีตดตัวเอื้อนเพิ่นอืมมวนเสือนโนเซียวนะครับวันนี้ก็เป็นการซ้อมอีกหนึ่งวันเนาะลูกเนาะวันเสาร์วันเสาร์สิได้ไล่สดกลุ่มปิดอีกพยาบาลแจ้งมาแล้วนะครับวันเสาร์จะได้ไล่สดอีกนะครับเนาะผู้ใดสิมีแฟนคลับ เอฟ ซี มาหลอกมาไล่ก็ว่ากันไปอีกแล้วบัดเนี่ยวันเสาร์มันหมานได้ลูกเด้อครับผม
ถูกค่ะ
สาธุค่ะน้อง
ไว้อยู่เด้เนาะพอวันเสาร์
ไว้ไว้ไว้แป๊บเดียว
ไม่เตรียม
เอาจังว่ากันมันอย่างท่านกำลังจัดอีหยังกันทั้งคนจัดเวทีหน่อยอีกแล้วเอาไปเอกเต้
เอกาลเดช
ไปเอกเต้วันนี้ดูไปเอกเต้ไปเอกเต้วันเสาร์สิไล่สดผู้ใหญ่บ้านว่าสิเฮ็ดทีมตลกทีมใดดีเฮาคิดซอยข่อยแหน่ข่อยปวดหัวล่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย ทีม
คิดซอยข่อยแหน่เอาทีมใดดี
เอาทีม
ผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่าเดี๋ยวมันยืนคู่กับบอกไปเดี๋ยวมันยืนคู่กับบอกไปออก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 เดี๋ยวคุยกับเต้นะออก
ข่อยเป็นพระเอกข่อยก็บ่ถนัดแล้วจังตลกกับหมู่เจ้าถามพระเอกว่าผลตัวผู้เพิ่นถนัดตลก
บ่ ว่าได้ออกเรื่องตลกเขาออก
ถามเพิ่นตัว
มันก็สิภูมิใจกันเนาะไปเตะไปออกมันก็สิภูมิใจกัน
มันสิไปยากบ่เลี้ยงเงิน
อะ
คุณสร้างคุณแผน
แน่ไม่เราคนสร้างคุณแผน
เอาอันนี้คุณสร้างคุณแผนไหม
บ่โอ้เป็นตลก
เออ
อันนี้ได้สันวันเงิน
วันเงิน
เออแน่บ่รับกูอีก
วันทอง
ก็มีแต่วันทอง
เออก็ว่าแบบนั้น วันเงินมาเออวัน
อันนี้ก็เป็นวันทองก็ได้ตัว
บ้า
เออ
เป็นวันทองเป็นปลาบูทองมาได้ติ
แม่น ฮะเออพระตาทองก็ได้หรอก
เออวันทองเนาะเออ
เปิดตัว
เอามามามานั่งน้ำกันตอนนี้กำลังซ้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังรอประชุมกันสักหน่อยหนึ่งว่าจัน
ใช่แท้เฮ็ดเวที
ใช่แต่เฮ็ดเวทีสร้างหน่อยร้อยกิโล
พระสนมเสียงแมน
ประสนมเสียงเมียนกินข้าวไปนี่
ค่ะ
กินข้าวไป
ยังไม่กินเลยพ่อ
โอ้ไม่ต้องกินดอกไม่ต้องกินดอกไม่ต้องกินไม่ต้องกินเน่า
หยุดมันไว้เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
หยุดหยุดไว้สักวันหยุดไว้สักวันลูกเออหยุดไว้สักวันลูกเอาได้จะได้จะว่ากันเรื่องตลกพยาบาลแล้วสิประชุมจังหน่อยเนาะลูกพี่ครับ
นี่อะไร เพิ่นสิประชุมไหม
ผู้ใดเห็นแต่ทั้งหลังนี่ผู้ใดเห็นแต่ทั้งหลังนี่หันหน้ามาดูผู้ใดเห็นแต่ทั้งหลังว้ายว่ามันผู้ใดลูกสาวเพียงนี่เองว่ามันผู้ใดแหมเห็นทั้งหลังมาคืออันเห็นทั้งหลังมาคือคุณครู่เถอะเบิ่งทั้งหน้าไว้ว่าแม่นตัวนี้เบิ่งทั้งหลังมันคุณครู่นี่ว่ามันครู่สอนเต้น
หนูง่วงมากพ่อตอนนี้หนูอยากนอนมาก
จ้าค่อยๆนอนอีกสักครู่อีกสักครู่ค่อยนอนซ้อมน่าจะซ้อมอีกรอบนึงแล้วก็อ่าประชุมเสร็จแล้วก็น่าจะได้ปล่อยกลับเอาลูกพี่ค่อยมาตัวนี้
หนูไม่ได้กลับแล้วค่ะหนูขอเต้นต่อ
เอาเดี๋ยวลูกพี่ค่อยมาไปหาลูกพี่ค่อยก่อน เออเออเออ เออ เออเออเออผู้ใดมาแต่ใส่อีก สวัสดีไอ้ สวัสดีครับ ว่าอยู่ว่าเป็นรถผู้ใด
ใช้ผู้บริหารอยู่ไส
ผู้บริหารพุ่นผู้ใหญ่บ้านอยู่ทางพุ่นสวัสดีครับไอ้
เจ้ แล้ว
ว่าเห็นแต่รถแวบๆแม่นแท้ๆล่ะสนอกว่า
บ่
ไปสันไปหาเรา
โอ้ยมาหาเที่ยวเล่นไปซะแล้ว
มาเที่ยวเรียน
สวัสดีครับ ค่ะผู้ใดเอ่ยพี่น้อง
ผู้ใดเอ่ยว่าสันว่าอืม
มาเล่นมา
ใส่ละพ่อผู้ใหญ่
ซ้ำพี่ซ้ำน้องแหละเนาะจะกินนั่นอย่างกับมาเที่ยวเล่นไป
มามาไอ้มา
ตอนแรงตอนแรงก็สิไปซ่อมเรากำลังอันจัดบล็อกหาเครื่องอยู่ก็เลยไปเล่นน้ำเนื้อพวงกันนะว่าซั่นน่ะ
อืม เขาว่าเขาเขาว่าเป็นรถส่งของ ว่าได้แต่รถไอ้ไงในตัวนี้ เข้ามานี่เข้ามานี่บ่ได้เด้
มืดมิดติเนี่ย
จ้า
เข้ามานี่บ่ได้เด้ตากล้องไล่ไหลกันได้เข้ามานี่ก็ดี
ค่ะกำลังกันยกอันนั้น
อืม
เอาเอาเอาไป
พุ่น พุ่นพุ่น
อยู่พุ่นก็คือกันล่ะ
พุ่นพุ่นเห็นแล้วพุ่น
ชีวิตนี้เขาใส่ลำบากเนาะค่ะ
อยู่พุ่นก็คือกันธรรมนี่ก็หัวกระทาน ผู้ใดล่ะ ตาก็บ่ดีเด้อนั่น
เนี่ยตาก็บ่ดีซะนะ ธรรมดาผู้เฒ่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ดอกมันเวลาเฮาเบิ่งโทรศัพท์โดน
ค่ะ
นอนเบิ่งโทรศัพท์เด้
ตาฟางบ่พ่อเขาว่า
พอจะลุกขึ้นมาฟังเลย
เพราะว่าแสงสีฟ้า
อืม คือกันล่ะผมก็เลยมั่ว
มันต้องใส่เป็น
ยามเบิ่งคักๆมันมั่วตัว
มันมันบ่แม่นฟังธรรมดามันมีฮอดหญ้าเด้เนี่ย
น่าอะไรเนาะ
เป็นหมอกก็ยังเป็นหมอกตลอดเวลาเนี่ยบอกครับ
ป้า
โพ้นพ่อผู้ใหญ่อยู่พุ่นอยู่กุฏิน้อยพุ่น
ได้ล่ะ
พุ่นครับพุ่น
เบิ่งบรรดายูทูบเบอร์เฮา
ว่าเพิ่นกำลังซื่นส้มอันบ้านนอกดาวเพิ่นอยู่
เอาเข้าไปเอา
มาเด้อพี่น้องมาหามาเด้อ
อ่า
สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกช่องอุ้ยยูทูบเบอร์ออกครับมา
หลายยูค่ะมื้อนี้
ปัดตัว ยูทูบเบอร์เต็มเลย
เก่งขายาวมาเด้อ
ครับผมไปยังไง การซ่อมการซ่อม
สวัสดีครับ
<laughs> ป้าแตกสวดๆอยู่พุ่นน่ะ แตกสวดๆอยู่พุ่นน่ะ
เพิ่นกำลังจัด
ผู้ใดมายาม
เพิ่นกำลังจัดบล็อกบล็อกหางเครื่อง ก็เลยก็เลย
อ่า
บ่ได้เตรียมน้ำเขาบ่
แวบมาเลย เอาบ่ได้เต้นแล้วก็
โอ้
ขาซ้อมเพลงขาซ้อมเพลงให้นัก
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ดนตรีเพิ่น
หาสองเพลง
ก็เลยว่าเพิ่นจัดบล็อกหางเครื่องอยู่เอาไปเล่นน้ำ ผู้ใหญ่บ้าน
มาแต่เมื่อไหร่ครับ
ไปเล่นน้ำมันเพื่อนพวง
มาแต่วันไหน
ผมมาแต่เมื่อวานบาดนี้เมื่อวานนี่มาก็มาไอ้ เขาเอิ้นอิหยังวะ ตอนนั้นรถผมมันหลุด
อืม
ว่าได้ปีกนกบ่
บ่เป็นปีกนก เขาเรียกว่าเต้าไฮดรอลิกพวงมาลัยเขาหลุด
เอาคุยกันก่อน
น็อตมันหลุดออกหมดเลยว่าเนี่ย
ไอ้ซ่ายใหญ่ครับไอ้ขมอดเขามาเล่นน้ำนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับมาเล่นน้ำทีมงานนะครับ วงพี่วงน้องเฮามาตุ่มร่วมกันมาเล่นน้ำกันนะครับแวบเข้ามา ตอนนี้ก็น้องๆเราก็กำลังจะรอซ้อมนะครับรอซ้อมล่ำกันนะครับอีกจะน้อยก็ สิได้คุยกันเรื่อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันเสาร์นะครับอ่ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องติดตามนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเดี๋ยววันเสาร์จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าสิได้ คุยกับทีมตลกอีกเสียจังไหนแน่นะครับพี่น้องรอติดตามนะครับวันเสาร์นี้ น่าจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ